เรื่องกูเรื่องอีกอย่างหนึง
เอา พวกอยู่นี่พี่บ้าไงเอามาบ่เดี๋ยวนี้
อามาตย์หลอด
ครับ
เจ้าสิขาดพระคำสั่งบอก หูหนวกหรือว่าตาบอดก็ไปเอามาเดี๋ยวนี้เกิดที่หยังขึ้น เราจะรับผิดชอบเอง
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะโอ้ยน้องจะแม่นยาก
พระไทยเย็นๆก่อนเพคะพระองค์
พระองค์
เอามา
พระเจ้าค่ะ
ผู้ใดนี่
นี่นะพระองค์เจ้าเงาะป่าบาใบพระเจ้าค่ะ
นี่จะมึงว่า
พระเจ้าค่ะ
เอามาแล้วหนี
อะไรนะอะไรนะ
โอ้ย โอ้ยที่ตั้มสูงใช่เลย
อะไร
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ ไอ้เจ้าเงาะตัวดำ
อย่ามันไป
เจ้ามันน่าเกลียด นิสัยของเจ้ามันจังสังเอาเหลือเกินเจ้าบ่รู้บอกคำว่าที่ตั้งและก็ที่สูง
ฮะ เป็นยังบ่หูที่ต่ำที่สูงซื่อๆ
ที่ตั้งไหมเนี่ย
ที่ต่ำกับสีเอี้ยวเนี่ย
ที่สูงเด๋
4 5 6
มันจะออกซิเจนให้โลกกิน
เจ้าของรถยนต์นะครับกรุณาเบรกก่อนรถยนต์เบรกก่อนครับสายลายครับสายลาย อ้อมหลังครับอ้อมหลังครับเหยียบสายลายเดี๋ยวไม่ได้ทำการแสดงต่อเลยอาจจะเกิดสายขาดสายเจ๊โอ้
ไปอ้อมทางมิกเด้ออ้อมทางก้นมิกนะ
อ้อมหลังนี้นะครับขอบคุณครับ
อ้อมหลังมิกเลยนะคะ
หันมาพี่บัด
อ้อมทางหลังมิกเด้อ
คนหลายๆ
นี่
เป็นอย่างยังส่งตาส่งตาหวานให้บักเงาะนะลูก
นี่เรามาเงาะพระธิดา
อย่าไปมองมันนะลูก
มันเป็นงอวัดมันเป็นงอโรงเรียนเนี่ยงอ
ดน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 พอกันเทื่อนึง ก็สวยแท้งามแท้แต่ก็ละถึงดำถึงแหล่แต่ก็ละถึงดำถึงแหล่ตอนนี้ใครแน่เศร้าแหล่เศร้ากันตอนนี้ก็สวยดีตอนนี้ก็สวยดีถึงแต่ผู้ดำ
มึงเอาอีหยังมาสามหาว่าพวกกูดำมึงนั่นล่ะมึงนั่น
ถึงดำพี่ก็ดำจะดำก็ดำจะดำที่หอยงามที่ลูกบอก
ไปซะนะ
มึงอย่ามาเก่ง
แสบสิ
ที่บอกใกล้สากู ตั้งแม่นนะวะ
เบิ่งน้องให้ได้ลูก บังเสด็จพี่
เนี่ย
มันมีบอกองค์หญิงรจนาไหม มาผู้งามเด้อ นี่บ่เนื้อคู่บอกเงาะ สาธุเด้อขอองค์หญิงเทิงฟ้าเทวดาให้เลี้ยงลำให้องค์หญิงรจนาเห็นกายค่ำบักเงาะเพียงคนเดียวในเด้อสาธุ
จะน่าจะไปสนใจมันนะน้องนะ
หยอกเมียเบิ่งกันนะ ลานางเอ้ย
โอ้มันเป็นวัน แล้ว
พ่อเฒ่าเนี่ย
เพื่อนกำลังตาก็เลย
โอ้มานี่แม่
มารอ เอาอย่ามารอเดี๋ยวนี้นะอย่ามา
ลานางเอ้ย มาผู้ดีแท้นอลารจนาดอกเมียพี่
ไปเป็นเมียเจ้ารจนาอย่ามา
โอ้น้องพี่ ได้มาพอคนดี พี่อยากขอความบานนางล่ะชีวาได้
แต่ยานค่ะ
มีไปนอสู่ผู้ไกล มีไปนอสู่ผู้ไกลเคียงวนดอกงามนอ
ไปสิไปนอนน้ำเจ้า
พี่คนจรตัวดำอย่าเอ่ยคำมือว่าเมียอายเมียอายเมียอาย
โอ้ยหามึงไง
เราจะน่ามาหลงเพอ เห็นชายงาม เหลืองอาลา
เอา มันเหลืองมันงามตรงไหนนี่ลูก
โรจนาเอ๋ย นาโรจนาเอ๋ยคือจังหลงน้องมักอาย
เอ้า ถอยออกลูก
คือจังหลงน้องมักอาย
รจนา ถอยออกลูกถอยออก
สิเอา สอน แม่นละห่วมนอน
รจนา
อันซ้อนแน่ รจนา
อย่านะลูก
โอ้ยนอ
รจนาถอยนะลูกรจนาอย่า
บอกว่าได้เมียแล้ว
เสด็จแม่พี่คะเสด็จแม่เสด็จแม่เป็นอย่างพี่คะ
อีหน่องบ่มักนี่
รจนาพี่คะเสด็จแม่ ลูกเห็นอย่างลงไปนะลูกหลานบอก
อะไร
เห็นอย่างพี่คะเสด็จพ่อเสด็จแม่รจนาเลือกรจนาก็เลือกแล้วนะพี่คะเสด็จแม่คน
อะไร
มีคู่มีควงที่เหมาะสม บ่ขายหน้าขายตาประชานาและพ่อกับแม่ แต่ลูกไม่เห็นแบบนี้ พ่อกับแม่กับเพื่อนเสียวหน้าไปไว้ใส่ลูกหลาน เสด็จแม่พี่คะ รจนาหักไอ้งอ รจนาได้เลือกไอ้งอไปแล้วนะ
อุ้ย
แม่ รจนา พ่อกับแม่กับเพื่อนยังให้โอกาสเจ้าอยู่ มีทางเดียวเท่านั้น คือไปเอามาลัยกับไอ้เจ้าเงาะกลับขึ้นมาเดี๋ยวนี้ นะลูกหลานเนาะ พ่อกับแม่กับเพื่อนสิให้อภัยเนาะลูกเนาะ เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ รจนาตัดสินใจไปแล้ว รจนาเอาคืนมาได้แล้วเพคะเสด็จแม่
รจนา
เอาแม่เขา
ไปนะน้อง
รจนาแม่ไปจังหวัด บ่เกียรตินะ
โอ้ยลูกเขา ไปน้องๆ พาเสด็จแม่เขาไปพักผ่อนซะก่อน ทั้งนี้พี่กับเสด็จพ่อสิจัดการเอง
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อ
รจนา ฟังพ่อให้ดีลูกหลาน
ยังบ่ได้นะ
สงสารแม่เขาบ่
แม่นเพคะ
เหลือโตนแม่เขาบ่ลูก
ก็เลยบ่นพ่อใจ
แม่เขาเลี้ยงมาพาใหญ่ เขาอยากให้ลูกนี่มีคู่ครองมีหน้ามีตาคือจั่งเอื้อยเขานี่ และเหตุไฉนลูกจะไปทำแบบนี้ เรื่องนี้บ่ทันได้สาย เอาพวงมาลัยกลับคืนมาเดี๋ยวนี้แล้ว
เสด็จพ่อเพคะ เป็นหยังสายตาทุกคนจึงเบิ่งไอ้เงาะว่าลูกคือพี่มา ในสายตาของรจนาแล้วทั้งหล่อ แล้วทั้งงาม แล้วบ่คือผู้อื่นว่าหม่องใดที่เพคะเสด็จพ่อ
รจนา ลูกน่ะเป็นถึงลูกกษัตริย์ เหตุไฉนเขาไปพ้อคนที่มีหัวนอนปลายเท้ามาเป็นคู่ครอง เรื่องนี้ลูกฮอดไสอายไปฮอด สิพ่อมองไปภาพประชาราษฎร์ได้จังไหน เอาพวงมาลัยกลับคืนมาเดี๋ยวนี้
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อเพคะ รจนาหาได้งออีหลี รจนาไปถึงลูกเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ แต่แล้วเงินทองมาเลยนะเพคะเสด็จพ่อ
โอ๊ย
มันหยอกหยอกนะคะ
ข่าวสาวมันบ่ให้